กระถินเพิ่นเริ่มแห่มาแล้วพี่น้องบุญกระถินน้ำกันเลยจ้าเอาสมากไก่กันเถอะสาธุบุญร่วมกันจา้าสาธุบุญสาธุบุญ,บญว่าดิขี้รถไปพเพิ่นละมากเลยแม่กวยอันข้าซาดเอาเบ็ดอยู่ยินดีเป็นไงเนะี่เออ คนมากก็เลยเอารถเลี้ยงกลับไปไว้สะธุบุญร่วมกันเลยจ้าเด้อเด็กเด็กก็เยอะเว้ยน้ำหางเงินบ่ดินี่ยเด็กเด็กว่าดิขี่รถไปเพิ่งมาหันี่แล้วขี่รถกลับเอารถไปไว้ว่าดิขี่ไปเฮียนเออไปนี่ล่ะกลางบ้านนี่พอดีพอดีเนาะจั้บุญเนี่ยคุณพ่อวิเชียนถุอเอาะ ยีนใจคุณโอ้ไดยรับผลนุนทุกสวนเ้อคุณพ่อเชียนเ้ยเออหลวงน่งลวงนุงไปเละกันยินบักสือกเช้าเ้ยังขือนยูขาดต่วนคึ้นไอยูหละพคนเอากระจาภาพเนาะเอากระจาภาพเลยแห่งพระมุขควนเรยาภาพเลยแห่งพระมูพควนเระจาภาพไปลายถากันเนาะถากทักนเน่ยถากันเน่ มัน vô ไกลกัน lại ซุมนั่น kìa เก็บแม่นค่าที่โดมันบ่

Simón sí, เด็วไปานิเด็กน้อยเดไปาติเด็กน้อยเด็กน้อยก็บจะเฝ้าไปเด้อพอด้กันเด้ออนีเด้อพว่าที่รถไปพุ่นไปว่ท่นบาดนี้สวัสดีสวัสดีเดสว่างไเด้อได้เีกันาคีกันจะเฝ้าไปนพอ